สวัสดีพบกันอีกแล้วค่ะกับช่อง Min and Friends ค่ะ วันนี้หนูชื่อมีนพิรัชยานะคะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำกุ้งเชอรี่แล้วก็กุ้งซูชิกันค่ะ นี่คือกุ้งซูชิที่กินใบหม่อนอยู่นะคะ มันกินใบหม่อนได้ด้วยค่ะสุดยอดไปเลยค่ะ มันกินพวกใบไม้ พวก เศษ ตะไคร่น้ำอะไรต่างๆนะคะ คนก็จะมักเลี้ยงกุ้งเชอรี่กันในตู้ที่มี ไม้น้ำแม่กุ้งเชอรี่มีระยะการอุ้มไข่นานถึง สามสิบถึงสี่สิบห้า วัน ก็จะได้ลูกกุ้งตัวเล็กๆออกมาแล้ว นี่คืออาหาร นี่คือรูปอาหารของเรานะคะ นี่คืออาหารกุ้งค่ะ เห็นไหมลูกกุ้ง กุ้งกินแล้วก็จะแข็งแรงค่ะ จบคลิปกุ้งเชอรี่ไปเท่านี้นะคะ ฝากติดตามชมและให้กำลังใจและกด subscribe ด้วยค่ะ บ๊ายบาย